สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเก๋นะคะ วันนี้นะคะครูเก๋มาในหมวดชีวิตประจำวันค่ะครูเก๋จะมาสอนเด็กๆนะคะ ติดกระดุมเป๊กค่ะ กระดุมเป๊กของเรานะคะมีอยู่ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่รองเท้าของเด็กนะคะกระเป๋าของเด็กๆนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะลูกค่ะเราดูวิธีการติดกันเลยค่ะลูก นี่ค่ะเด็กๆ คือกระดุมเป๊กของเรานะคะ ของครูเก๋เป็นกรอบนะคะ ของเด็กๆอาจจะเป็นเสื้อกระเป๋าหรือรองเท้าอย่างที่บอกนะคะ มาดูกันเลยค่ะวิธีการปลดกระดุมนะคะ ครูเก๋ก็ปลดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาติดกันเลยนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ เด็กๆก็สามารถทำกิจกรรมนี้นะคะ ซ้ำไปซ้ำมาได้นะคะลูกค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ได้ใช้กล้ามเนื้อมือในการกดกระดุมเป๊กลงไปนะคะ แล้วก็มือกับตาประสานสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็เด็กก็ได้เรียนรู้วิธีการติดกระดุมเป๊กค่ะ ค่ะเด็กๆก็ลองไปฝึกกันดูนะคะ ที่บ้านของเด็กๆอาจจะมีกระเป๋ารองเท้าหรือเสื้อของเด็กสามารถนำมาฝึกติดได้เลยค่ะ